What we do here is go back, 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 back.
Otis. Victor. Otis. Mac.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับนัทมีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับกับ M5000 SU นะครับกับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับของวันที่ 8 นะครับกันยายน 2514 นะครับฝนตกทั้งวันนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับรีวิวบนถนนให้ลูกค้าได้ชมกันกับระบบนะครับตัวนี้นะครับเป็น 50 แรงม้านะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับระบบเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นรถตระกูล M นะครับ M5000 SU นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับปี 51 นะครับพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้นะครับก็ได้ชุดใบมีดในดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับผานพวนนะครับก็จะเป็นผานพวน 6 ใบนะครับผานพวน 6 ใบนะครับ ดูผานนะครับเดี๋ยวผมดูสภาพรอบคันก่อนนะครับพาลูกค้าชมสภาพรอบคันก่อนราคาก็อยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ ชุดท้ายนะครับสวยนะครับ ผานนะครับก็จะเป็นผานนะครับ ใบเต็มๆเลยครับของ CMT นะครับผาน CMT นะครับ ใบเต็มทั้ง 6 ลูกนะครับ ยางนะครับยางหลังใหม่นะครับ1คู่นะครับส่วนยางหน้านะครับก็อยู่ที่สภาพประมาณ 90% นะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮของเหลวให้ทั้งระบบนะครับ สีสันเบาะนั่งนะครับ ใช้งานที่ 3,595 ชั่วโมงนะครับ 3,595 ชั่วโมงนะครับสีสันเก็บใหม่รอบคันนะครับสวยๆเลยอ่ะน้องก้าวรีวิวการทำงานครับ M5000 SU นะครับ50 แรงม้านะครับเป็นรถ2เพลา 4 wheel นะครับเหมาะกับการทำไร่นะครับไถนานะครับงานใหญ่ๆงานดันเนี่ยที่เขาชอบเลยครับตัวนี้นะครับ 5,000 นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทครับถูกกว่า L4708 อีกนะครับ ระบบเกียร์เป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ4 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ DT นะครับเผาหัวสตาร์ทนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องก้าวลองรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน นะครับ พวงมาลัยหน่อยหมุน นะครับพวงมาลัยเบานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ กระบอกเลี้ยวนะครับสมบูรณ์นะครับ ปั่นPTOนะครับ หางนะครับไม่กระตุกไม่มีย้อนนะครับ PTO นะครับปั่นได้สมบูรณ์ปกตินะครับตัวนี้ก็ตรวจเช็คระบบไฟพร้อมเรียบร้อยนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ ลองวิ่ง four wheel ให้ลูกค้าได้ชมหน่อยลาก four wheel ถอยหลังกลับมา ดันล้อลอยนะครับ ล้อลอยจากพื้นนะครับ ดู four wheel นะครับทีนี้ระบบ four wheel นะครับล้อหน้าเนี่ยจะต้องหมุนนะครับถ้าเราใส่ four wheel นะครับอันนี้คือ four wheel ทำงานปกติโอเค วิ่งเร็วนะครับดูฟังเสียงเฟืองท้ายนะครับฟังเสียงเกียร์หน่อยนะครับ ตัวแข็งมากๆนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ คูโบต้า M5000 SU นะครับ50แรงม้าตัวนี้นะครับ FC ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ 0918611191 นะครับเฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็063นะครับ3130447นะครับ พอดีรถเยอะครับถนนลื่นนะครับ4สูบนะครับตัวนี้เป็นรถไถ4สูบนะครับ2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับเสียงเครื่องแน่นๆนะครับ ที่ท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาดูรถได้นะครับหรือโทรติดต่อสอบถามสั่งจองออนไลน์ได้นะครับส่วนทางใต้ชอบใช้นะครับตัวนี้ 5,000 นะครับ M5000 นะครับเล่มทะเบียนครบเดี๋ยวมาเช็คเครื่องนะครับเช็คเครื่องเช็คระบบต่างๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเครื่องนะครับน้ำดันหรือเปล่านะครับเครื่องมีไอไหมนะครับเราการันตีให้ลูกค้านะครับกล้าจบหน้างานนะครับตัวนี้รถเราเช็คพร้อมใช้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโอนสั่งจองได้นะครับจองแค่10,000 เดียวนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับเราไปเก็บกันที่หน้าบ้านนะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเราไม่ใช่มีแค่ M5000 นะครับสินค้าต่างๆนะครับ พรุ่งนี้ก็มาอีก3คันนะครับ3608 DT 3608 SP แล้วก็ L4708 นะครับ เสียงแน่นๆนะครับเสียงแน่นมากๆนะครับ M5000 ตัวนี้นะครับ ไดชาร์จใหม่นะครับไดสตาร์ทใหม่นะครับเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับบูชคันหน้านะครับตีใหม่นะครับหน้าใบดันดินเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยครับ นะครับไฟทงไฟท้ายต่างๆครบนะครับตัวนี้ระบบเต็มนะครับราคาก็นะครับ สามารถจับต้องได้นะครับถูกกว่า47นะครับไม่มีไอนะครับเปิดฝาหม้อน้ำนะครับน้องก้าว นะครับไม่มีไอออกนะครับ แน่นๆเลย นะครับ เครื่องแน่นมากๆนะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับแบตก็แบตใหม่ๆนะครับ หม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับ น้ำไม่มีดันนะครับไม่มีไอไม่มีฟองนะครับเครื่องดีนะครับการันตีได้เลยนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่0918611191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็0633130447นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า M5000 SU ครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับผมครับ